สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะฮะ แล้วก็สำหรับคอฟุตบอลใครอยากได้กูรูตัวจริงมาช่วย guideline ในการเล่นเนี่ย สามารถ add ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับฝากกันด้วยทั้ง3ลิงก์นะฮะ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับ สำหรับเรื่องแรกที่นำมาสรุปพูดคุยกันเนี่ยก็คือเรื่องของโปรแกรม pre-season เพิ่มเติมนะครับมีรายงานกันออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยจะมีการลงทำการแข่งขัน แมตช์ pre-season เพิ่มเติมนะฮะในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็จะเป็นการเตะแบบปิดด้วยนะครับก็คือแบบไม่มีถ่ายทอดสด ไม่ให้สื่อเข้าไปนะครับคือเตะแบบภายในเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะเป็นการให้โอกาสพวกแบบบรรดา นักเตะ senior นะที่ไม่ค่อยได้รับโอกาสนะครับเพราะว่าในช่วง pre-season ที่ผ่านมาเนี่ย พวกนักเตะ senior บางรายเนี่ย ได้เวลาค่อนข้างน้อยในการลงเล่นก็ถือว่าเกมนัดเนี่ยจะเป็นเกมที่ให้โอกาสแบบพวกนักเตะชุดหลัก แบบเต็มๆกันไปนะครับรวมถึงนักเตะที่ยังไม่ได้รับโอกาสนักเตะที่ไม่ได้เดินทางมา ไปเรื่องของทัวร์ช่วง pre-season ด้วยก็จะได้รับโอกาสในครั้งนี้นะครับ อ่ะก็ซึ่งนอกจากนี้ก็จะมีโปรแกรมเพิ่มเติมมาแหละในเกมที่เราพบกับแอตมาดริดนะครับแล้วก็ลาโยนะฮะตามลำดับกันไปนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องของลีซันโดรมาร์ติเนสครับ นักข่าวเนี่ยก็ไปจับภาพลีซันโดรมาร์ติเนสเนี่ยถึงเมืองแมนเชสเตอร์แล้วนะครับก็ลีซันโดรมาร์ติเนสเนี่ยกำลังพาแฟนสาวเนี่ยไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารอิตาลีนะครับในเมืองแมนเชสเตอร์นะฮะภาพก็ โดนจับภาพได้อย่างชัดเจนนะครับตามนี้นะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้ลีซันโดรมาร์ติเนสถึงแมนเชสเตอร์แล้วนะครับเอริกเซนถึงแมนเชสเตอร์แล้วนะครับซึ่งนักข่าวจับภาพได้ก็รอเรื่องของภาพการฝึกซ้อมแบบเต็มกันนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีกันปล่อยกันออกมาเนี่ยเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับในรายของไทเลลมาเลเซียกันบ้างนะครับ ล่าสุดเนี่ยแบ็กซ้ายรายใหม่ของเราเนี่ยอย่างไทเลลมาเลเซียเนี่ยก็ได้ออกมาเปิดใจนะครับว่าตอนนี้ รู้สึกเหมือนกับได้อยู่บ้านแล้วนะครับหลังจากที่เพื่อนร่วมทีมใหม่เนี่ยช่วย ให้ในเรื่องของการปรับตัวเนี่ยมันเข้ากับทีมได้ดีขึ้นนะครับปรับตัวได้เร็วมากนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยมาเลเซียบอกว่าเป็นเพราะว่ารุ่นพี่ร่วมทีมหรือว่านักเตะภายในทีมนะฮะยกตัวอย่างอย่างเช่นมาร์ซิยาลนะครับไทชอง ฮันนิบาลเมสบี้อีธานเลียนะฮะเจมส์การ์เนอร์นะครับแล้วก็มีเอริกบายี่อเล็กเตลิสอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นคนคอยให้คำแนะนำแล้วก็ทำให้เรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้ากับสโมสรใหม่ได้อย่างรวดเร็วด้วยนะครับอ่ะโอเค ส่วนหนึ่งเรื่องครับโยงมาที่ในรายของเจมส์การ์เนอร์นะครับเจมส์การ์เนอร์เนี่ยก็ออกมาเปิดเผยนะครับว่าอยากลงเล่นแบบสม่ำเสมอนะครับแล้วก็พร้อมที่จะย้ายทีมแบบยืมตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ถ้าเกิดสโมสรเนี่ยเปิดโอกาสให้นะครับสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือเขาอยากลงเล่นแบบสม่ำเสมอแหละแล้วก็มีโอกาสที่ถ้าเกิดแบบมีข้อเสนอแบบยืมตัวเข้ามาเนี่ยก็พร้อมที่จะพิจารณาแล้วก็พร้อมที่จะย้ายด้วยแต่ก็ต้องรอดูก่อนนะครับว่าทิศทางที่เอริกเทนฮากจะมอบให้กับเขาเนี่ยจะมีอนาคตอย่างไรนะครับจะใช้เขาในรูปแบบแบบไหนแต่ถ้าเกิดแบบว่านั่งซะเยอะนะครับเป็นตัวสำรองซะเยอะได้รับโอกาสไม่ค่อยสม่ำเสมอเนี่ยเขาก็พร้อมย้ายอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับ แล้วก็รอบนี้เขาอยากลงเล่นแบบสม่ำเสมอกับทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับอย่างเช่นในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาน่ะที่ลงเล่นในกับทาง Nottingham Forest แล้วก็ได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องแล้วก็พัฒนาตัวเองกันได้เขาอยากได้ในรูปแบบแบบนั้นนะครับนะก็โอเคติดตามรอดูกันนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องของสิ่งที่ต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับในช่วงพรีซีซั่นเนี่ยโอเคภาพรวมเนี่ยก็คือแมนยูของเราเนี่ยนะครับทำผลงานได้อย่างค่อนข้างโอเคนะโดดเด่นนะครับในช่วงพรีซีซั่นที่ผ่านมาแต่ว่ามันก็ต้องมีบางจุดแหละที่เราต้องไปแก้ไขกันนะครับในยุคของทางเทนฮากซึ่งมีเรื่องอะไรบ้างที่เดี๋ยวเรามาเคาะกันซึ่งผมก็ขอเคาะมาบางเรื่องแล้วกันนะครับอาจจะไม่ได้แบบเจาะลึกอะไรมากมายเนาะนะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะสิ่งที่แมนยูต้องแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยนะฮะเรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของขุมกำลังนะครับขุมกำลังเชิงลึกที่พูดกันง่ายๆครับก็คือตัวจริงกับตัวสำรองเนี่ยนะครับมันยังแบบมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ อย่างเช่นในพื้นที่แนวรุกเนี่ยนะฮะหรือว่ากองหน้าเนี่ยชัดเจนเลยนะครับการไม่มีโรนัลโดมาร่วมทัวร์ช่วงซีซั่นเนี่ยทำให้แมนยูเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าพออามาซิยาวลงไปโอเคทำได้ดีแต่ว่าพอมาซิยาวออกไปเนี่ยแมนยูไม่สามารถหาศูนย์หน้าเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของมาร์เซียลได้เลย นับเฉพาะในช่วงซีซั่นนะก็มีการเอาพวกแบบบรรดาดาวรุ่งมาเล่นแบบ false nine บ้างมายืนศูนย์หน้าบ้างนะครับแต่ว่า พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมันไม่ใช่กองหน้าธรรมชาติไงก็ทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่มากพอจุดนี้มันแสดงให้เห็นว่าแมนยูต้องหาศูนย์หน้าเพิ่มเติมนะครับถ้าเกิดโรนัลโดต้องการย้ายก็ต้องหาแหละนะฮะนั่นคือสิ่งที่ชัดเจนแต่ถ้าเกิดโรนัลโดอยู่ก็โอเคอย่างน้อยเนี่ยยังมีตัวหมุนเวียนกันได้มีในรายของแรดฟอร์ดนะครับมาร์ซิยาลโรนัลโดมันก็ยังสามารถถูๆไถๆไปได้นะครับรวมถึงในตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับอย่างเช่นมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับหรือว่าตำแหน่งแนวรับอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ว่าน่าเป็นห่วงที่สุดก็คือศูนย์หน้านี่แหละที่เอาจริงๆถ้าเกิดโดไปแล้วก็มาร์ซิยาลมีตัวเดียวเนี่ยนะครับลำบากแน่นอนนะครับหมุนเวียนกันลำบากแน่นอนนะฮะอ่ะก็อาจจะต้องมีการซื้อกันเข้ามาเพิ่มเติมหรือว่าผลักดันทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยขึ้นมาเพิ่มเติมกันไปให้มันมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นกว่านี้นะครับในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับนี่คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะฮะ แล้วก็เรื่องที่2ครับก็คือเรื่องของกองกลางนี่แหละนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าโอเคภาพรวมในยุคของทางเทนฮากเนี่ยมันดูดีขึ้นจริงนะฮะแต่ว่ากองกลางก็ยังมี คุณภาพแบบเดิมๆอยู่ในบางเกมนะครับลูกเล่นแบบเดิมๆอยู่บางครั้งบางคราวนะครับมีเรื่องดีอยู่บ้างแต่ว่าสุดท้ายมันก็อาจจะวนลูปแบบเดิมก็มีเหมือนกันนะครับในบางช่วงของเกมโอเคถ้าเกิดแบบไม่ได้เฟรงกี้เดยองเนี่ยนะฮะแน่นอนครับว่าเรื่องของตัวเลือกหรือว่าคุณภาพในแดนกลางเนี่ยก็อาจจะน่าเป็นห่วงพอสมควรหรือว่าไม่ได้กองกลางเพิ่มขึ้นมากกว่านี้นะครับมันก็น่าเป็นห่วงนะฮะแต่ก็น่าสนใจนะถ้าเกิดเอริกเซนเข้ามาเนี่ยอาจจะช่วยในจุดนี้ก็ได้หรือว่าแมนยูเนี่ยก็ต้องลองใช้เจมส์การ์เนอร์ดูก่อนนะครับอาจจะ work กว่านี้ก็ได้เพราะว่าเจมส์การ์เนอร์ในช่วง pre-season ที่ผ่านมาเนี่ยได้รับโอกาสค่อนข้างน้อยอยู่นะครับก็อาจจะรอดูแบบเต็มๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดแบบให้โอกาสแบบเต็มๆแล้วดูดีเนี่ยก็ไม่ต้องซื้อเข้ามาใหม่ละนะครับก็คอย ใช้ตลาดรอบถัดไปในการซื้อดีกว่านะครับแต่สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทางเทนฮากต้องปรับปรุงนะครับที่ทำให้กองกลางเนี่ยยกระดับขึ้นมาให้ดีกว่านี้นะครับส่วนเรื่องที่3นะครับก็คือเรื่องของเดวิดเดคานะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยตัวเลือกเนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีผู้รักษาประตูดาวรุ่งเข้ามา2รายนะครับที่ พอที่จะใช้งานได้แล้วก็มีทอมมี่ตันที่เป็นมือ2นะครับ ส่วนในรายของเดวิดเดคาเนี่ยคือยังมีปัญหาเดิมๆนะครับก็คือการที่ไม่มีความกล้าออกมาตัดบอลซึ่งอย่างเช่นในจังหวะลูกเตะมุมเนี่ยที่คู่แข่งครอสเข้ามาเนี่ยนะครับเปิดเข้ามาเนี่ย บางจังหวะที่เดคอาเนี่ยควรที่จะออกมารับบอลตัดหน้าคู่แข่งเนี่ยเดคอาไม่กล้าทำนะฮะ จุดนี้ก็เป็นจุดอ่อนของเดวิดเดคอาอยู่แล้วนะครับเรื่องของการกล้าที่จะออกมาเล่นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ได้เห็นเรื่องของการพัฒนานะก็คือการออกบอลที่ดูดีขึ้นมาพอสมควรนะฮะสำหรับการออกบอลของเดวิดเดคอาเล่นบอลกับเท้านะครับแต่จังหวะการทำลายลูกกลางอากาศเนี่ยยังแบบต้องแก้ไขเลยนะครับจุดนี้นะฮะก็เป็นจุดเดิมๆมาแหละที่เดคอาเจอนะครับเทนฮากก็น่าจะมองเห็นแล้วแหละนะครับในเกมนัดล่าสุดนี่แหละที่เราทำศึก pre-season นะครับนะโอเคนี่คือ3จุดสำคัญนะฮะที่เทนฮากเนี่ยผมมองว่าเทนฮากต้องแก้ไขหน่อยนะฮะในจุดแบบนี้นะครับนะโอเคก็รอดูกันต่อไปนะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของเกี่ยวกับอนาคตของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ซึ่งมันเชื่อมโยงไปในเรื่องของการซื้อศูนย์หน้ารายใหม่ด้วยนะครับตอนนี้มันมี2กระแสออกมานะครับเดี๋ยวผมจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะฮะ กระแสแรกเนี่ย Daily Mail นะครับมีการเปิดเผยว่าเทนฮากเนี่ยมีความต้องการศูนย์หน้ารายใหม่นะครับ โดยที่ไม่คิดในเรื่องของเกี่ยวกับอนาคตของโรนัลโดนะครับว่าโรนัลโดจะอยู่กับทีมต่อไปไหมหรือว่าจะย้ายทีมนะครับแต่ที่แน่คือเทนฮากเอาแน่ครับเกี่ยวกับแนวรุกนะฮะซึ่งก็อาจจะเป็นแนวรุกด้านข้างก็ได้ก็คือทางแอนโทนีนะครับของทางอาแจ็คที่มีข่าวอยู่นะฮะหรือว่าเป็นศูนย์หน้าที่กำลังมีข่าวเยอะแยะมากมายในตอนนี้นะครับกับทางแมนยูนะครับ ส่วนทางฝั่งของสกายปอร์ตเนี่ยนะครับรายงานแตกต่างเลยนะฮะสกายปอร์ตเนี่ยบอกว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้มองหาตัวแทนของโรนัลโดนะครับแล้วก็จุดยืนของแมนยูยังคงเหมือนเดิมครับก็คือ ไม่ต้องการขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับก็คือแบบไม่ได้เตรียมแผนเอาไว้เลยโรนัลโดอยู่กับทีมต่อไปแน่นอนนี่คือมุมมองจากฝั่งของสกายปอร์ตที่มองว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้แบบซื้อกองหน้ารายใหม่นะฮะอะไรประมาณนั้นนะครับในมุมมองของผมบ้างนะครับผมมองว่ามีโอกาสที่แมนยูจะซื้อกองหน้ารายใหม่แต่กองหน้าที่แมนยูจะซื้อเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบพวก big name พวกราคาแบบ 80-90 ล้านปอนด์ประมาณนั้นครับเนื่องจากว่าตัวเลือก big name ที่แมนยูต้องการเป็นระดับต้นๆอย่างดาร์วินนูนเยสหรือว่าเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เนี่ย แมนยูแป๊กไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันจะเหลือพวกกองหน้าที่อาจจะเป็นดาวรุ่งนะครับที่เป็นของดีนะอยู่แบบทีมเล็กๆนะครับทีมไม่ได้ใหญ่สักเท่าไหร่นะครับค่าตัวไม่ได้สูงนะครับแต่ว่ามีสถิติที่ดีตรงกับปรัชญาของทางเอริกเทนฮากเนี่ยผมมองว่าแมนยูน่าจะมีโอกาสได้ศูนย์หน้าแบบนี้มากกว่านะครับซึ่งข่าวล่าสุดเนี่ยก็จะไปมีข่าวเชื่อมโยงกับทางเซสโก้นะครับศูนย์หน้าของทางเรดบูลซาลบวกแล้วก็มีศูนย์หน้าอีกหนึ่งคนที่กำลังมีข่าวเหมือนกันก็คือคาราซิสนะครับของทางสตุตการ์ดนี่แหละที่มีข่าวซึ่งอีก option หนึ่งก็อาจจะเป็นด้านข้างไปเลยหรือเปล่านะครับไม่ได้แบบเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าอาจจะเป็นเอนโทนี่ไปเลยนะฮะอะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับส่วนเรื่องของยูเลียสเตลมันกันบ้างนะครับก็ล่าสุดเนี่ยประธานสโมสรของทางเลสเตอร์ออกมายืนยันนะครับว่า ยังไม่มีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอเข้ามาซื้อตัวยูริเตลมันนะครับกองกลางตัวเก่งของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับถึงแม้ว่า ทางยูริเตลมันเนี่ยกำลังมีข่าวเชื่อมโยงกับอาร์เซนอลกับแมนยูก็ตามนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังเงียบอยู่นะครับ แมนยูเนี่ยอาจจะกำลังวนเวียนกับดีลของเฟรงกี้เดยองอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกสำรองอื่นๆเนี่ย แมนยูเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าเข้าไปในเรื่องของการเจรจาเจาะลึกขนาดนั้นนะครับปิดท้ายกันครับเรื่องราวของเอริกบายี่นะครับตอนนี้ก็กระแสแรงขึ้นมาแบบเรื่อยๆนะครับเนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ยดิมาซิโอนะครับนักข่าวคนดังของฝั่งอิตาลีเนี่ยมีการยืนยันนะครับว่า โชเซมินโญ่เนี่ยอยากได้ตัวเอริกบายี่มาเสริมแนวรับจริงนะครับ แล้วก็ทั้งสองสโมสรเนี่ยก็กำลังเจรจาถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมของนักเตะรายนี้แล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเอริกบายี่เนี่ยจะรอดูความชัดเจนหรือว่ารอพูดคุยกับทางเอริกเทนฮากก่อนนะครับว่าเขาเนี่ยจะมีโอกาสลงสนามมากน้อยแค่ไหนก่อนที่จะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องรอดูด้วยครับว่าจะมีข้อเสนอที่เหมาะสมหรือเปล่านะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เอริกบายี่ต้องมองดูในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ